ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพ้องเพื่อนสหายทุกท่านเลยครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับอยู่กับผมหุ่นหมีไก่ชนในรายการเกิดมาดัง EP นี้ครับมาคนเดียวอาจจะเงียบๆเงาๆหน่อยนะครับพอดีพี่ชาบานะครับติดธุระนิดหน่อยก็มาเข้าเรื่องกันเลยก่อนอื่นเลยครับต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะครับที่อยู่กับเรามาโดยตลอดอยู่กับเราเสมอมานะครับ1ผลิตภัณฑ์คุณม็อบ2ขมิ้นแดงตาเพชรศิลา3ยาสมุนไพรบำรุงไก่นะครับมหาชัยฟาร์มของพี่ขวัญนานาภาคและ4ผลิตภัณฑ์ดรเซฟส่วนพี่ๆท่านใดนะครับใครที่อยากจะมาเป็นสปอนเซอร์หลักให้เราสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางนี้เลยครับผมนะก็ EP นี้ครับผมจะมาพูดถึงยอดไก่เก่งยอดพม่าตัวเก่งตัวดังอีกหนึ่งตัวนะครับที่ณตอนนี้ฮอตฮิตติดชาร์ตกระแสมาแรงมากๆล่าสุดครับเพิ่งไปเก็บแชมป์คว้าชัยที่ไก่ทองอินเตอร์ 8.8M มาได้แบบสวยงามเลยวันนั้นครับชนะมาแบบติดตาเซียนทั้งประเทศนั่นก็คือเจ้าแสงเชนะครับหรือว่าคังแสง2ของพี่จอร์จราชสีห์อีสานฟาร์มบอกไว้ก่อนนะครับในไฟนี้เนี่ยวันที่ออกทำการแสดงนะครับใช้ทีมงานอาชาเทพนะเสียแชมป์อาชาเทพแต่ว่าสังกัดเสียจอร์จราชสีห์อีสานฟาร์มนะก็ข้อมูลที่มาที่ไปนะครับของทางด้านเจ้าแสงเชตอนนี้เนี่ยก็เป็นไก่ของเสียจอร์จราชสีห์อีสานฟาร์มนะครับที่ส่งมาให้พี่แชมป์อาชาเทพนะครับเป็นคนเลี้ยงออกทำการแสดงในไฟล่าสุดที่ผ่านมาตัวพ่อเขาเนี่ยเป็นเจ้าคังแสงนะครับแชมป์ 44M แม่จะเป็นมหานครเสือดำสังเวียนแตกสถิติรวมตอนนี้ครับถ้าเกิดรวมเที่ยวล่าสุดด้วยก็เป็น4เที่ยวเที่ยวที่3นะครับที่ชชนะชัยบุรีรัมย์นะครับวันนั้น 44K ชนะมาได้แบบสวยงามเลยหลังจากที่ชนะไฟนี้นะครับก็เลี้ยงออกหาคู่ต่อเนื่องมาจนมาล่าสุดครับมาได้คู่กับเสียยะเพชรเจริญโชคบวกน้องเป็นโน88นะครับเจ้าหยกเพชรในไฟนี้ ส่วนข้อมูลนะครับของทางด้านเจ้าหยกเพชรนะของเสียยะเพชรเจริญโชคบวกน้องเป็นโน88นะครับตอนนี้ก็เป็นไก่ที่นำเข้ามาจากพรรคพวกทีมงานนะครับด้วยพลังนะอยู่ที่ 30K ตัวพ่อเขาเนี่ยเป็นลูกเยียสนันบวกเขาแจ็คแม่จะเป็นลูกขุนพลพญาชัยบวกลูกสาวแดงมณีของปอวุฒิสถิตินะครับถ้าเกิดรวมล่าสุดด้วยก็เป็น3เที่ยวก่อนหน้านี้นะครับชนะ 66K มา 16 นาทีหลังจากชนะไฟนี้นะครับก็เลี้ยงออกหาคู่ต่อเนื่องมาจนมาได้คู่กับเสียจอร์จราชสีห์อีสานฟาร์มนะครับเจ้าแสงเชในไฟนี้ทำให้เกิดคู่เอกนำรายการนะครับที่ไก่ทองอินเตอร์ 8.8M เมื่อวันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ผ่านมาไก่คู่นี้ครับผมกล้าพูดเลยว่ากระแสมาดีมากๆตั้งแต่ตอนได้คู่ใหม่ๆเลยแล้วก็มีการขยับขยายสินสอดกันอย่างต่อเนื่องจนมาถึง 8.8M นะก็เป็นไก่เก่งโคจรมาเจอกันนะครับสายดีสายดังแล้วก็เป็นทีมงานใหญ่จากอุบลราชธานีนะครับมาเจอกับทีมงานใหญ่จากสุรินทร์นะก็ไก่คู่นี้นะครับก่อนที่จะปล่อยห่างเข้าแรกเนี่ยวันนั้นครับตลาดหลักทรัพย์นะครับมาทางด้านเสียยะเพชรเจริญโชคเสียยะเพชรเจริญโชคค่อนข้างลึกเลยปล่อยห่างเข้ามาแรกครับแรกๆก็กันนะครับสาดกันไปสาดกันมาขึ้นมาเป็นเสียยะเพชรเจริญโชคนะเจ้าหยกเพชรขึ้นมาเป็นตัวพี่ก่อนแล้วก็มากลางๆครับมาด้วยกันทั้งคู่เลยดูดีด้วยกันทั้งคู่เลยซัดกันไปซัดกันมาเบียดกันไปเบียดกันมาข้ามกันไปข้ามกันมาจนมาปลายนะครับปลายก่อนหมด เจ้าแสงเชนะครับของเสยจอร์จราชสีห์อีสานฟาร์มมีออกมาล่อนะพาวิ่งพาออกกำลังกายเจ้าหยกเพชรนะครับของเสยะมีสะดุดนิดหน่อยหมดอันแรกครับพาราอยู่ที่เสมอในเสมอกันเข้ามาอัน2เนี่ยแรกๆก็ซัดกันไปซัดกันมานะครับแล้วก็เป็นทางด้านเจ้าแสงเชนะครับของพี่จอร์จราชสีห์อีสานฟาร์มขึ้นมาเป็นตัวพี่มันหาช่องได้นะครับฉายยาวๆเลยขึ้นไปเป็นตัวพี่ 10-15 ช่วงตัวแต่ตามนี้นะครับก็ตัวของเสยะเพชรเจริญโชคนะครับเจ้าหยกเพชรก็ตามตื้นได้ตลอดหมดอัน2นะครับเจ้าแสงเชนะตื้นลงมาเป็นตัวพี่เหลือประมาณ 7-8 ช่วงตัวแล้วก็อัน3ครับตั้งแต่ต้นจนถึงกลางๆเนี่ยดูดีด้วยกันทั้งคู่จนมาปลายปลายก่อนหมดครับตัวของเสยะนะเจ้าหยกเพชรมาโดนหมัดนับหมัดน็อกนะครับของเจ้าแสงเชโดนแข้งเข้านะครับลงไปนอนก็มีผลจบรายการกันไปในไฟนี้ครับก็เป็นทางด้านเจ้าแสงเชนะครับของพี่จอร์จราชสีห์อีสานฟาร์มนะครับที่เก็บแชมป์คว้าชัย 8.8M กลับบ้านไปได้สำเร็จครับผม ส่วนจุดเด่นและสไตล์นะครับอันนี้ผมขอรวมกันเลยเจ้าแสงเชตัวนี้นะครับที่ผมดูนะผมกล้าพูดเลยว่าเก่งกว่าเจ้าคลังแสงเยอะมากเป็นไก่ที่ออกแข้งแต่ละทีนะครับหวังผลได้ตลอดมีนาทีทองมีมาล่อนะครับขยับหาช่องซัดเก่งปากไวแข้งดีแข้งแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นไก่ซัดอนาคตก็คือหน้าคางตัวนี้ครับถ้าเกิดได้คางนะครับไม่ต้องรอนานกางเต็นท์ลำรอกันได้เลยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยครับยินดีกับผู้ชนะนะครับอย่างทีมงานเสี่ยแชมป์อาชาเทพทีมงานเสี่ยจอร์จราชสีห์อีสานฟาร์มแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานเสี่ยยะเพชรเจริญโชคน้องเปียโน88ด้วย วันเสาร์ที่ผ่านมาก็ทำได้เต็มที่ทำได้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้วกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกทีมงานเลยครับที่นำไก่เก่งออกมาทำการแสดงออกมาร่วมสร้างสีสันให้พี่น้องเราได้เชียร์ได้ชมได้ติดตามกันไว้โอกาสหน้ากลับมาร่วมสร้างสีสันกันใหม่ไปด้วยกันนะครับหลังจากจบไฟนี้นะครับก็ได้เสี่ยจอร์จกับเสี่ยยะนะครับก็ได้มาพูดคุยกันร่วมยินดีไปด้วยกันเป็นกำลังใจให้กันนะครับนี่ก็คือตัวอย่างมิตรภาพที่ดีซึ่งกันและกันเลยแล้วก็ทางด้านเจ้าแสงเชตอนนี้นะครับเท่าที่ผมพอหาข้อมูลมาจากเสี่ยจอร์จได้เนาะก็ จะไม่มีการออกทำการแสดงแล้วนะพี่น้องต้องมารอติดตามดูว่าจะขึ้นเป็นพ่อพันธุ์หลักหรือว่าจะมีการย้ายบ้านย้ายค่ายเข้าสู่ซุ้มใหญ่ภาระค่าตัวที่เสี่ยจอร์จได้ที่ผมพอหาข้อมูลมาได้นะครับน่าจะอยู่ประมาณ 5M ก็ตัวนี้ครับถือว่าเป็นตัวเก่งตัวดังอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าติดตามมากๆท่านผู้ใหญ่ซุ้มใหญ่ซุ้มดังท่านไหนนะครับที่อยากจะนำเข้านะผมว่าคุ้มค่ามากๆครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นกรณีศึกษาและสืบสานกีฬาไก่ชนพื้นบ้านของประเทศไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับผมนะก็พี่น้องท่านใดนะครับใครที่อยากดูคลิปย้อนหลังของทางด้านเจ้าแสงเชตัวนี้นะครับว่าเก่งขนาดไหนแข้งดีขนาดไหนสามารถเข้ามาดูได้ที่ www.bankaishon.net นะครับไม่ว่าอยากจะดูถ่ายทอดสดอยากดูคลิปเก่าย้อนหลังอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆรวมถึงรายการดีๆจากบ้านไก่ชนครบจบในที่เดียวเลยส่วน EP หน้านะครับเราจะนำไก่เก่งจากประเทศไทยในตัวไหนมานำเสนอนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยเพื่อจะไว้อัปเดตข่าวสารในคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าในรายการเกิดมาดังวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ